Hi ทุกคนวันนี้จะพามาดู What's in Mom Bag ฉบับแม่ลูกสองที่เดินทางเที่ยวบ่อยแบบไอายนะคะ มันจะมีกระเป๋าคุณแม่อยู่แบรนด์นึงอะแกที่เราใช้บ่อยมาก ถือเองบ้างให้สามีช่วยถือบ้างนะคะ ใช้กันทั้งบ้านเลยลูกก็จะไม่รู้หรอกค่ะว่าเราต้องพกอะไรเยอะแยะขนาดนี้ด้วยหรอ
ถ้าไม่มี
แต่มันจำเป็นทุกอย่างเลยอะลูกเนี่ยนะ
ของ
พอไม่มีแล้วโคตรหงุดหงิดเลยเอาจริงฉะนั้นไปไหนต้องเตรียมพร้อมค่ะ
เพราะ
ถ้าไม่พร้อมไม่เลิศ
ไปค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้พาเด็กๆไป one day trip เที่ยวกันนะคะ กระเป๋าคู่ใจนี่เลย Cipu ค่ะทุกคน และวันนี้อาจจะมาทำ what's in my bag ในกระเป๋าใบนี้กันค่ะว่า one day trip ไอเอาอะไรไปบ้าง แล้วมันใส่พอไหมกับกระเป๋าไซส์นี้ ไปเลย กระติกน้ำของเด็กๆนะคะถุงชุดสำรองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าชั้นในทั้งหมดมันก็จะใส่ถุงซิปล็อกแยกไว้แบบนี้พัดลมค่ะ เป็นหวีหวีผมแล้วก็เป็นโบเป็นยางมัดผมค่ะ ที่มัดผมไอเองค่ะ แมสนะคะ เป็นแมสสำรอง เป็นหมวกค่ะ หมวกของเด็กๆ สเปรย์ล้างมือนะคะ ที่เป็นแบบไม่แสบมือ สเปรย์พ่นจมูกของเฮกกี้นะคะเพราะเฮกกี้เขาเป็นแบบเหมือนภูมิแพ้เนาะในช่องครีมกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นหลอดเล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นทาผิวทาหน้าต่างๆของ Eucerin balm อันนี้ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าผิวแห้งมาก ปากลอกอะไรแบบนี้ก็จะใช้นะคะ แล้วก็ที่ทาหน้าค่ะ อันนี้ของไออุ่น นมกล่องของสองพี่น้อง กระเป๋า makeup ของมาม่าเองค่ะน้ำเกลือค่ะ อันนี้ก็พกของ Tiny Nose ค่ะ เยอะไหมเยอะไหมทำเป็นเล่นจุมากนะกระเป๋าใบเนี้ย
ใบนี้ของไอเป็น Cipu tote ไซส์ M นะคะ ใส่ของได้หมดเลย แล้ว love ตรงที่เขามีซอกมีหลืบมีซิปมีเล็กมีน้อยเนี่ยเยอะสามารถที่จะใส่ของจุ๊บจิ๊บจุ๊บแจงเนี่ยได้ครบค่ะ
และที่ใช้บ่อยๆก็คือเป้ค่ะ อันเนี้ยก็ใช้ประจำเลย
จุดเด่นคือน้ำหนักเบาสายปรับสะพายได้หลายแบบที่เขามีก็
ลาย
match ได้หลายลุคด้วย ยกให้ Cipu เนี่ยเป็นกระเป๋าคุณแม่อันดับหนึ่งในใจไอเลยค่ะ เพราะว่าไอก็ใช้มานานน่าจะมี หกเจ็ด ปีแล้วค่ะ แล้วนางทนมากใบแรกที่ไอใช้นะคะ หลายปีก่อนและตอนนี้ยังอยู่ไอยังเอาไปฟิตเนสอยู่เลยค่ะ ตัวแม่ห้ามพลาดกระเป๋าที่ใช้ได้ทั้งครอบครัวแนะนำ Cipu เลยค่ะ